คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาว่านายประสิทธิ์เจียวกกนะครับได้พยายามหลบหนีออกจากศาลนะครับในขณะที่ไปขึ้นศาล โอ้โหนายผมเห็นพาดหัวข่าวนี้ตกใจเลยนะครับเพราะว่านายประสิทธิ์ก่อนหน้านี้ก็ถูกดำเนินคดีและที่ผ่านมาเขาก็พยายามโปรโมทว่าเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสาธารณะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วไปขึ้นศาลแล้วพยายามจะหลบหนีคาศาลเนี่ยนะครับโดยออกอุบายไปห้องน้ำแล้วให้คนเนี่ยไปเอาพวกเสื้อผ้าเอากุญแจรถเนี่ยไปวางเตรียมมาไว้ในห้องน้ำเพื่อที่จะหลบหนีโอ้โหคุณผู้ชมครับอย่างนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมแต่มันมีแต่ครับว่าสถานการณ์สุดท้ายเนี่ยเขาจะหนีสำเร็จไหมแล้วจะถูกจับกุมตัวเอาไว้อีกรอบหรือไม่แต่นี่แหละครับต้องพูดอีกครั้งหนึ่งประสิทธิ์คนนี้เขาพยายามโปรโมทว่าเป็นคนดีมาโดยตลอดนะครับแล้วสุดท้ายเป็นยังไงคุณผู้ชมครับมาดูรายละเอียดนะ ด่วนประสิทธิ์เจียวกกหลบหนีระหว่างขึ้นศาลเผยอุบายขอเข้าห้องน้ำแอบเปลี่ยนชุดอันนี้เป็นเป็นรายงานข่าวจากมติชนนะฮะ คือตัวของนายประสิทธิ์เนี่ยนะฮะเขาต้องไปขึ้นศาลที่ศาลอาญารัชดาภิเษก กับพวกรวมเก้าคนมีความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนและพรบพรบคอมนะหลักๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองการฉ้อโกงประชาชนนะครับคือมันมีรายงานข่าวว่าในขณะที่พิจารณาคดีนายประสิทธิ์ขออนุญาตไปเข้าเข้าห้องน้ำครับ โดยในห้องน้ำดันมีผู้เอาเสื้อผ้าชุดลำลองพร้อมกับกุญแจไขเครื่องพันธนาการกุญแจไขเครื่องพันธนาการด้วยนะครับ ให้นายประสิทธิ์เปลี่ยนเพื่อหลบหนีโอ้โหมีทั้งเสื้อผ้าชุดลำลองนะฮะ กุญแจไขเครื่องพันธนาการ ให้นายประสิทธิ์พร้อมกับหลบหนีโดยมีรายงานนะครับว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ๋อนี่ไงตำรวจสามารถจับกุมตัวนายประสิทธิ์เอาไว้ได้แล้วนะครับในอาคารศาลอาญาขณะนี้กำลังสอบสวนขยายผลขยายผลนะฮะจากกล้องวงจรปิดว่าใครเป็นคนช่วยเหลือนายประสิทธิ์ที่จะหลบหนีในครั้งนี้แสดงว่าวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้ว วางแผนมาตั้งแต่ต้นคำว่าวางแผนที่ว่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นการวางแผนโดยมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยทั้งในศาลหรือราชทัณฑ์นะครับ รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าเอออันนี้น่าสนใจนะครับคือมันเหมือนกับว่าเอ๊ะประสิทธิ์เขาจะวางแผนเองกับพวก หรือ มีเจ้าหน้าที่รัฐเปิดทางให้แต่เจ้าหน้าที่รัฐที่ว่านั้นก็ไม่ทั้งหมดหรือเปล่า นะอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะเพราะท้ายสุดก็เป็นตำรวจศาลเนี่ยนะครับที่สามารถไปจับกุมตัวได้ในท้ายที่สุดโอ้โหเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ระทึกกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสำหรับนายประสิทธิ์ที่วางแผนจะหลบหนีนะฮะนี่เป็นรายงานข่าวด่วนที่เอามาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคลคุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ สี่สิบ ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ